ลำไยคริสตัลรสชาติหอมหวานอร่อย ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดจนสามารถจำหน่ายได้ถึงกิโลกรัมละเกือบ 1,000 บาท เป็นหนึ่งในผลผลิตทางการเกษตรหลากหลายชนิด ของคุณศิรตาเประนาม ซึ่งเป็น Young Smart Farmer ที่ได้แปลผันที่ดิน 20 ไร่ ในพื้นที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง ให้เป็นพื้นที่การเกษตรผสมผสาน จนมีผลผลิตคุณภาพดีปลอดสารพิษ ออกจำหน่ายสู่ตลาดทั้งปี สร้างความมั่นคงทั้งเรื่องอาหารและรายได้ควบคู่กัน
ก็ผลผลิตของที่สวนนะคะ ไม่ว่าจะผลิตอะไรออกมาเนี่ยเราเล่าเรื่องถึงขั้นตอนการผลิตของทุกผลผลิตค่ะทั้งผลไม้นะคะพืชผักที่ออกจากสวนเนี่ยเป็นพืชผักที่ปลอดภัยมีคุณภาพซึ่งดีต่อสุขภาพของผู้ที่มาบริโภคทุกคนที่เขาชอบในผลผลิตของเรานะคะซึ่งลูกค้า ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากจะมาจากลูกค้าออนไลน์และก็ในชุมชนซึ่งเป็นลูกค้าที่มาซื้อแล้วและก็มาซื้อ อีก
หลังได้รับความรู้เรื่องเกษตรกรรมขั้นพื้นฐาน ผ่านการอบรมตามโครงการ Young Smart Farmer คุณศิรตาได้ขุดปรับระบบที่ดิน เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง ควบคู่ไปกับการมีแหล่งน้ำไว้ใช้สอยในพื้นที่การเกษตร จากนั้นได้ลงแรงปลูกกล้วยหอมทองกว่า 6,000 ต้น โกโก้กว่า 700 ต้น แก้วมังกรอีกกว่า 100 หลัก รวมไปถึงทุเรียนและผักกินใบอีกหลากหลายชนิด บริเวณนี้เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานของ Young Smart Farmer ในพื้นที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง ซึ่งมีการปลูกพืชหลายชนิดไว้รวมกัน เพื่อให้ผลผลิตได้ทั้งปีทั้งกล้วยหอมทอง แก้วมังกรหรือแม้กระทั่งทุเรียนนะครับ ซึ่งที่นี่นอกจากมีความมั่นคงทั้งเรื่องอาหารแล้ว ยังสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกรผู้ผลิตด้วยครับ หลังผ่านการปลูกแล้ว1 ปี กล้วยหอมทองจะให้ผลผลิตสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกสัปดาห์ ส่วนผลโกโก้ที่สุกเหลืองอาราม ก็จะเก็บส่งขายได้ทุก 15 วัน ในขณะที่แก้วมังกรก็จะออกผลผลิตอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคม ส่วนผักกินใบหลากหลายชนิด ก็จะเก็บส่งขายสร้างรายได้ทุกวัน ส่งผลให้แปลงเกษตรผสมผสาน มีรายได้หล่อเลี้ยงเกษตรกรทั้งรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือนตลอดทั้งปี
ส่วนหนึ่งเราไม่ได้ขายหมดเราก็แบ่งปันให้กับชุมชนแล้วเนี่ยความรู้ในส่วนที่เรามีรายได้เนี่ยทุกคนก็จะมาถามเราเราก็จะแบ่งปันความรู้ให้กลับไปนะคะในส่วนของต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ต่างๆเนี่ยทางสวนเนี่ยยินดีมากนะคะยินดีที่จะสนับสนุนให้กับสหกรณ์เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องนะคะหรือเกษตรกรในชุมชนนะคะ
พอขึ้นชื่อว่าพี่นัทเสนออย่างเงี้ยน้อง
จังหวัดพัทลุงมีผู้เข้าร่วมอบรมตามโครงการ Young Smart Farmer แล้วกว่า 400 คน ช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับคนรุ่นใหม่ ได้สนใจในอาชีพเกษตรกร หลายคนนอกจากพึ่งพาตัวเองได้แล้ว ยังกลายเป็นผู้นำเกษตรกรที่เข้มแข็ง สามารถขยายเครือข่าย เชื่อมโยงกับชุมชน กลายเป็นแรงขับเคลื่อนภาคเกษตรในท้องถิ่น ให้เติบโตมีศักยภาพก้าวทันโลก
ทุกคนที่ผ่านการอบรมนะคะ ก็จะเป็นพี่เป็นน้องรู้จักกันทั้งจังหวัดนะคะ แล้วก็ต่างจังหวัดก็รู้จักกันด้วย และก็สามารถแลกถ่ายข้อมูลกันได้ตลอดค่ะ และหลังจากนั้นก็มาทำที่สวนตัวเองนะคะ บางคนประสบปัญหา แล้วก็ถามรุ่นพี่ที่เขาเคยประสบปัญหาก่อนหน้านี้แล้วมาปรับปรุงในสวนตัวเองได้นะคะ สามารถทำให้แต่ละคนเนี่ยค่ะ สร้างรายได้ขึ้นมาได้ แล้วก็ อาจจะไปกลายเป็นผู้ประกอบการ
ทุกวันนี้ผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารพิษของคุณศิรตา มีการวางแผนจำหน่ายล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์ทำให้สินค้าทางการเกษตรทุกอย่างแทบไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ในขณะที่แปลงเกษตรผสมผสาน ก็กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้คนในชุมชนและผู้ที่สนใจ เดินทางมาเยี่ยมชมเรียนรู้แปลงเกษตรอย่างต่อเนื่อง สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน